สวัสดีเช้าวันที่สองครับผมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวบนถนนเส้นทาง Thakhek Loop
อันนี้เป็นตลาดสด
สำหรับเช้านี้นะครับเราทั้งสองคนก็พากันแวะตลาดยมราชก่อนนะครับเพื่อหาของกินนะครับลองท้องนะครับก่อนขึ้นสู่เมืองนากาย
ตลาดสดที่ไหน ตลาดสด ยมราชนะคะ ฝั่งลาว <coughs> ก็จะเหมือน เหมือนบ้านเราหนังเค็มผักอะไรก็จะเหมือนเหมือนกันบ้านเราเนาะเพราะมันเป็นตลาดแบบตลาดของแต่มีอะไรที่ไม่เหมือนเราก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมปังไส้ใหญ่ ขีดตรงนี้เลยเด็ดๆอืม
สรุปแล้วเราก็ได้ปาท่องโก๋ยักษ์นะครับหนึ่งชิ้นนะครับอ่าราคาอยู่ที่ สิบห้าพัน กีบนะครับ แล้วก็มาแวะทานข้าวกันที่ร้านเฝอแม่จ่อยนะครับก่อนที่จะถึงเขื่อนน้ำเทินสอง
สบายดีเมื่อนี้มากินเฝอ เฝอนะคะเฝอ
เฝอทางขึ้นนากาย
เฝอทางขึ้นนากาย
เป็นร้านของ ของใครของป้าจ่อย เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
ร้านป้าจ่อย อันนี้ผัก มีบักนาว มีพริก มีหลายๆ เครื่องปรุงก็มี แล้วแต่คนสิใส่
อร่อยนะ เนื้อเปื่อยดี น้ำซุปนัวๆ
แล้วก็บักนาวใส่ไป
กินกับผักสะระแหน่อืมเราไปตลาดได้อะไรมาบ้างไปตลาดได้อะไรโชว์กล้องหน่อย
ไปตลาดได้
ปาท่องโก๋ใหญ่
ปลาตั้งโกใหญ่ปลาตั้งโกยักษ์ อันนี้เป็นไส้สังขยานะคะ ขนมปังพวกอ่าขนมหวานอะไรเลย น้ำหนักลดนะคะ เราจะชิมก่อนนะ
แต่วันนี้เราจะไปหากินปิ้งแบ้
อันนี้เป็นเฮ้ยเป็นเนื้อเปื่อย ไปแล้วนะคะ ขอกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หลังจากท้องอิ่มแล้วนะครับ เราก็พากันเดินทางต่อนะครับ มุ่งไปที่เมืองนากายนะครับ บนถนนหมายเลขสิบสองนะครับผม ก่อนจะถึงนากายก็จะมีเขื่อนน้ำเทินสองนะครับ เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ หลังจากข้ามสะพานน้ำเทินสองมานะครับ ด้านขวามือก็จะมีน้ำตกนะครับ เห็นป้ายว่าเป็นน้ำตก เราก็เลยขอแวะเข้าไปดูน้ำตกกันหน่อยนะครับ ซึ่งทางเข้าไปก็จะยากมากนะครับ เป็นถนนดินแดงนะครับ ขับรถค่อนข้างยากเลย
ไปอะไรนะน้ำตกนะคะ
น้ำตก
แต่ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า แต่นี่คือ เขื่อนน้ำแรงมาก
อ่าพอถึงน้ำตกนะครับอ่าน้ำตกแห่งนี้จะไม่มีค่าบริการในการเข้าชมนะครับ จะเสียเพียงแค่ค่าจอดรถนะครับ
นะคะ
เป็นเงิน สิบพันกีบนะครับ
เราจะเดินไปน้ำตก
เลย แต่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ เพราะตอนช่วงที่เรามาน้ำตกนั้นไม่มีน้ำเลยนะครับ พอผิดหวังจากน้ำตกนะครับ เราก็เลยพากันขับรถออกมานะครับ มุ่งสู่ถนนหมายเลขที่ สิบสอง นะครับ เข้าสู่เมืองนากายนะครับ เส้นทางก็จะเป็นเหมือนทางขึ้นภูนะครับ แต่ว่าขับง่ายสบายดีนะครับ คิดว่าน่าจะเหมือนทางไปแม่ฮ่องสอนที่เราเคยไปนะ แต่ว่าตอนนั้นเราขับรถ ทางยากไหมไม่ไม่ยากนะครับไม่ยากขับง่ายสบาย
อันนี้ก็ถึงหน้ากายแล้วเด้อ เป็นวัดนะคะ วัดก็จะเหมือนกับบ้านเรานี่แหละ เออมีงานด้วยหรือเปล่าไม่รู้
บุญบั้งไฟเหรอครับ
เมืองนากายนี้ก็จะมีแต่แม่น้ำ ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแม่แม่แม่น้อยใหญ่รอบข้างเรายาสลบมาด้วยนะคะ เพื่อจะเอาแม่ไปฝากแม่
พอถึงเมืองนากายนะครับ เราก็จะเลี้ยวไปทางขวานะครับ
อ่ะ
เพื่อไปชมเรือใหญ่นะครับ ที่แต่ก่อนเขาเคยบอกว่าเรือลำนี้นะครับ
ก็จะไป
เคยแล่นอยู่ใน
เรือ ยักษ์เรือใหญ่
แม่น้ำเทินนะครับ แต่ตอนนี้สภาพผุพังแล้วเลยเอาขึ้นมาไว้ฝั่งนะครับ หลังจากถ่ายรูปกับเรือใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็แวะมาพักรถนะครับ อยู่ที่ Sunset Resort นะครับ อ่า เป็นรีสอร์ทนะครับ พร้อมกับคาเฟ่นะครับ เราก็ได้มานั่งดื่มกาแฟกันนะครับ อ่า แถมน้องพนักงานที่คาเฟ่ก็บริการเป็นอย่างดีนะครับ พร้อมกับแนะนำที่เที่ยวให้เราบอกว่าฤดูนี้นะครับ ควรไปอ่านั่งเรือที่ท่าหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงรอติดตามทริปล่องเรือที่ท่าลั่งนะครับ ของเราได้ใน อี พี ถัดไปครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากที่รับชมครับ